ปีชง 2565 พร้อมวิธีแก้ชง 15 วัดไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์เสริมดวง ความหมายปีชง คำปีชงในภาษาจีนแปลว่าการปะทะ ซึ่งหมายถึงการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ ทั้งในทางที่ดีและร้าย ปีชงจึงหมายถึงปีที่อาจมีการปะทะ ความเชื่อเรื่องปีชงส่วนใหญ่เกี่ยวข้องกับ องค์เทพไถ่สวยเอี๊ยะ หรือเทพเจ้าผู้คุ้มครองดวงชะตา ที่จีนเชื่อว่ามีอิทธิพลต่อดวงชะตา หรือการดำเนินชีวิตของคน จึงมีการไหว้ขอพรเทพเจ้าองค์นี้เพื่อแก้ปีชง ขอให้ช่วยปัดเป่าความทุกข์บรรเทาเคราะห์กรรม ปีชงตรง ปีชงร่วม ในแต่ละปีจะมีทั้งปีชงตรงๆ หรือชง 100% หมายถึงผู้ที่ปะทะโดยตรงและได้รับผลมากที่สุด สำหรับปีชงในปี 2565 ได้แก่ ปีชงตรงได้แก่ ปีวอก หรือคนที่เกิดตรงกับปี 2475 2487 2499 2511 2523 2535 2547 และ 2559 นอกจากนี้ยังมีปีชงร่วม ซึ่งแบ่งย่อยอีก 3 ระดับ ได้แก่ ปีคัก คือ ปีที่เป็นนักษัตรเดียวกับปีนั้นๆ ก็คือชงตัวเองนั่นเอง ปีนี้ก็คือ ปีขาล ปีผั่ว คือปีที่ได้รับผลกระทบในเรื่องสุขภาพ ปีนี้ก็คือ ปีกุน ปีเฮ้ง คือปีที่ได้รับผลกระทบในเรื่องเคราะห์กรรม ปีนี้ก็คือปีมะเส็ง หรือคนที่เกิดตรงกับปี 2466 2469 2472 2478 2481 2484 2490 2493 2496 2502 2505 2508 2514 2517 2520 2526 2529 2532 2538 2541 2544 2550 2553 2556 และ 2562 ข้อห้ามปีชง ข้อห้ามของปีชงคือ ไม่ควรไปร่วมงานศพ แต่ถ้าหากหลีกเลี่ยงไม่ได้จริงๆ ให้นำกิ่งใบทับทิมติดตัวไปด้วย และก่อนเข้าบ้านให้ใช้น้ำสะอาดใส่กิ่งใบทับทิมปัดให้ทั่วตัว สำคัญที่สุดคือ ละเว้นการไปส่งศพ การอยู่ในพิธีฝังศพ หรือนำหีบศพลงหลุม เพราะเชื่อว่าดวงชะตาของผู้นั้น จะได้รับผลกระทบ ทำให้ร่างกายเกิดการเจ็บป่วย หรือกิจการค้าประสบปัญหาต่างๆ วิธีเสริมดวงแก้ชง 1. ไหว้เทพเจ้าไถ่สวยเอี๊ยะ ให้ช่วยคุ้มครองดวงชะตา บรรเทาเคราะห์กรรม 2. ทำบุญไถ่ชีวิตสัตว์ เช่น โคกระบือ ปล่อยนก ปล่อยปลา 3. ทำบุญช่วยเหลือผู้ป่วยหรือบริจาคโลหิต ทำบุญโลงศพ 4. ไหว้พระเก้าวัด สวดมนต์ ปฏิบัติธรรม เจริญสติ คิดดี ทำดี 15 วัดแก้ชงเสริมดวง 1. วัดมังกรกมลาวาส หรือวัดเล่งเน่ยยี่ ย่านเยาวราช คุ้มครองให้เจอแต่สิ่งดีๆ แคล้วคลาดปลอดภัย 2. วัดกัลยาณมิตรวรมหาวิหาร บริเวณปากคลองบางกอกใหญ่ฝั่งใต้ เสริมสิริมงคล คุ้มครองดวงชะตา 3. วัดบรมราชากาญจนาภิเษกอนุสรณ์ หรือวัดเล่งเน่ยยี่ 2 จังหวัดนนทบุรี ขอพรเสริมดวงความเป็นสิริมงคล 4. วิหารเทพสถิตพระกิตติเฉลิม หรือศาลเจ้านาจาไส้ไท้จื่อ จังหวัดชลบุรี ขอพรเรื่องหน้าที่การงาน ค้าขาย สุขภาพ สะเดาะเคราะห์ แก้ปีชง ปัดเป่าความชั่วร้าย 5. วัดโพแม้นคุณาราม ย่านสาธุประดิษฐ์ ทำบุญสะเดาะเคราะห์ เสริมดวงชะตา 6. วัดทิพยวารีวิหาร หรือวัดก๊มโล่ยี่ ขอพรและทำบุญแก้ชง 7. ศาลเจ้าเจ้าพ่อเสือ พระนคร โดดเด่นเรื่องการเงินและโชคลาภ 8. ศาลเจ้าพ่อหลักเมือง จังหวัดสุพรรณบุรี ขอพรเพื่อความเป็นสิริมงคล ความร่ำรวย โชคลาภ 9. วัดมังกรบุปผาราม วัดเล่งฮั่วยี่ จังหวัดจันทบุรี สถานที่ปฏิบัติธรรมเพื่อความผ่อนคลายทางจิตใจ 10. วัดท่าไม้ จังหวัดสมุทรสาคร เสริมดวงชะตาและสะเดาะเคราะห์ 11. วัดพนัญเชิงวรวิหาร จังหวัดพระนครศรีอยุธยา เสริมสร้างพลังให้ก้าวข้ามอุปสรรคและหน้าที่การงาน 12. วัดไตรมิตรวิทยารามวิหาร ย่านเยาวราช เสริมดวงชะตาและปกปักรักษาให้เจอแต่สิ่งดีงาม ขอพรความรักก็ได้ 13. ศาลเจ้าพ่อกวนอู ย่านคลองสาน ส่งเสริมการค้าขาย โดยเฉพาะการค้าขายที่ดิน 14. ศาลเจ้าไต้ฮงกง มูลนิธิปอเต็กตึ๊ง ย่านเยาวราช ขอพรเรื่องสุขภาพ โชคลาภ และความสำเร็จต่างๆ 15. ศาลเจ้าแม่กวนอิม มูลนิธิเทียนฟ้า ย่านเยาวราช เสริมสิริมงคลและเสริมสร้างดวงชะตา